อ่าก็ขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกับ XGM นะครับหรือ Sat Gamer นะฮะ เอ่อวันนี้เราจะมาไม่ cast เกมนะฮะ เราผมจะมา สอนหรือ อืมเรียกว่าอะไรอ่ะ ชี้แนะดีกว่านะครับในการทำ Pangya Offline นะฮะ คนคนอื่นหลายๆคนนะเพื่อนๆอาจจะเคยโหลดมาบ้างแล้วนะฮะ ที่เป็นอยู่ในเว็บนะครับผมใน Google นะฮะ ในแล้วที่เราพิมพ์นะฮะ Pangya Offline นะครับผม เนี่ยที่เป็นของอันนี้นะฮะ เนี่ยครับ ที่มีแปดไฟล์นะไฟล์ละหกสิบเมกนะครับผม นี่นะครับเราจะมาสอนการทำตรงนี้กันนะฮะ เผื่อคนที่ไม่เข้าใจนะฮะ จะ ลองดูก็ได้นะครับผม แต่ผมจะไม่ทำในเครื่องนะครับผมจะใช้ตัวจำลองนะครับนี่ครับ VMware นะ Workstation นะครับ เป็นเวอร์ชันแปดนะฮะ ใช้ตัวนี้กัน เพราะว่าผมเป็น Windows เอ่อเจ็ดนะฮะหกสิบสี่บิต ไอตัว ที่รัน เซิร์ฟเวอร์ offline มัน ไม่รองรับหกสิบสี่บิตนะฮะมันก็ลงไม่ได้ผมเลยต้องใช้นี่แทน ผมลงไว้เรียบร้อยแล้ว Windows เอ็กซ์ พี นะฮะ แล้วก็จะมาเปิด Windows กัน ก็รอบูตสักครู่นะครับผม อ่าครับมาแล้วครับผม นี่นะครับเป็น Windows จำลองครับโล่งๆครับไม่มีอะไรครับ ที่ผมโหลดมานี่ครับเป็น อ่า นี่ครับแปดไฟล์นะฮะไฟล์หกสิบเมกนะครับผม ผมแตกมาแล้วผมก็เอาใส่ถังขยะไว้นะฮะนี่ครับแตกมาจะได้เป็นแบบนี้ครับผม ก็สำหรับคนที่ ไม่ต้องการดูนะฮะแบบรำคาญเสียงผมอะไรอย่างนี้ก็ เข้าไปดูในนี้ได้นะมันมีให้ดูนะฮะ ค่อนข้างจะละเอียดนะครับแต่คงไม่ถึงกับแบบบอกทุก ซอกทุกมุมนะฮะ แต่อันนี้ผมจะมาช่วยนะฮะแบบทุกซอกทุกมุมกันเลยทีเดียว นี่ครับก็ step by step นะฮะอย่างที่เขาว่านะฮะ นี่ครับเป็นภาษาไทยนะฮะบอกหมดครับผม ครับก็เริ่มแรกนะฮะ ก็นี่ครับเปิด auto run เลยครับ จะมีหน้านี้ขึ้นมานะฮะแล้วก็กดนี่ฮะ เอ็ม เอส Server สองพัน นะครับ นะครับกดอันแรกนะ install database นะฮะ server ครับผม แล้วก็รอมันสักครู่นะ เดี๋ยวเราปิดอันนี้ไปก่อนนะมันรำคาญเสียงนะ นี่นะครับก็นี่ครับเป็นหน้ากรอบนี้ขึ้นมานะฮะ Microsoft เอส คิว แอล นะ Server สองพัน นะครับผม กด next แล้วผม นี่ก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนครับผม เราเข้าคอมพิวเตอร์นะ create a new นี่ฮะ ตรงนี้ก็ตามสบายนะครับผม อันนี้กด yes ไปนะฮะ อันนี้คือติ๊กตรงนี้ครับ Server and Slintooth นะฮะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มี Defense นี่คือจะรันไม่ผ่านอย่างแน่นอนนะครับ เตรียมตัวลง Windows ใหม่กันเลยทีเดียวนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคืออะไร ก็กด Defense นะ มันตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ Typical นะ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นนี่นะครับ Use the local system account นะ แล้วก็ Mix Mode นะ Password ก็คือ หนึ่งหกศูนย์สามสองหก นะครับ หนึ่งหกศูนย์สามสองหก นะฮะ กด next เลยครับ เรื่อยๆเลยฮะ แล้วก็รอมัน install นะฮะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะที่นี้นะครับผม เพราะบางทีคนอื่นอาจจะงงหรือไม่ก็ตามไม่ทันหรือไม่ก็ ไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็รอสักครู่นะครับผม คือนะฮะก็ขอบอกไปก่อนนะครับ Pangya Offline ตัวนี้นะฮะ เป็นปังย่าที่เล่นในวงแลนนะครับ หรือไม่ก็ เล่นคนเดียวนะฮะ โกงยศโกงปังอะไรได้หมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนให้หมดนะฮะ แล้วก็ลงเป็นโปรแกรมปกตินะครับ ก็รอต่อไป เอ่อ ก็ Microsoft นะฮะ เอส แอล เอส คิว แอล นะฮะ ตอนนี้มันมี เป็นเวอร์ชันนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ สองพันแปด แล้วมั้งก็ไม่รู้นะครับ คือผมโหลดมาก็ใช้ตัวนี้เลยนะครับ พอดีมันง่ายดี ขี้เกียจไปปรับเปลี่ยนอะไรนะฮะ สำหรับคนที่เป็นๆกันอยู่แล้วก็ใช้แบบนู้นก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม คือหน้าตามันก็คล้ายๆกันนะฮะ แค่ เป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับผม นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็รอนะฮะ setup อะไรอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ config อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวครับ Setup is starting the server and installing your chosen configuration เป็นตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่นานมากนะครับผม นั่งจิบกาแฟรอก็น่าจะทันนะ เอาละครับเสร็จแล้วครับ ตอนนี้มาถึง Setup Registering แล้วนะ เราก็คงต้องรอกันต่อไปนะฮะ เอาละครับ Updating อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ ก็กด Finish ได้เลยครับผม กดเรียบร้อยครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ก็ทำการเปิด Auto Run ขึ้นมาใหม่นะ แล้วก็เลือกนี่ครับ Pangya Server นะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ พอดีผมยังไม่ได้ลง WinRAR นะฮะ ให้แตกไฟล์นี่ครับ
Hey, wake up!
Pangya Server นะฮะ นี่ครับ แตกไฟล์ออกมานะครับ เอาไว้ตรงส่วนไหนก็ได้นะฮะ แต่ขอให้เป็นที่ที่หาง่ายๆนะครับผม ผมจะไว้ได้ C แล้วกันครับ ใน C นี่ครับ แล้วก็เขียนนะฮะ เซิร์ฟเวอร์นะครับ ปังย่านะครับ โอเคครับ รอครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไปตรงนั้นเลยครับ ที่ทำการแตกไฟล์ไว้นะฮะ เปลี่ยนทำการเปลี่ยน ไอ พี ในไฟล์เนี่ยครับ ที่เป็น configuration นะฮะ setting นะ ทุกโฟลเดอร์นะครับ เปลี่ยนนะฮะ หนึ่ง เปลี่ยนจากตรงนั้นนะเป็น หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม เปลี่ยนทุกอันนะฮะ แล้วก็พอร์ตนี่ครับ เปลี่ยนเป็น ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับ เปลี่ยนทุกอันนะครับผม อันนี้เป็นอยู่แล้วนะฮะ นี่ด้วยครับ เนี่ย เซิร์ฟเวอร์ ไอ พี นะฮะ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุด เอ่อ จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม ก็ทำการเปลี่ยนให้หมดนะครับ เอาละครับ ก็กดออกครับ แล้วก็ yes ครับผม แล้วก็มาที่เปลี่ยนให้หมดทุกอันนะครับผม อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ นี่ครับ ตรงพอร์ตนี่อย่าลืมเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นมันจะติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับผม ตรงนี้เราเปลี่ยนเสร็จก็โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ เปลี่ยนสองโฟลเดอร์นะฮะ เกมกับ Login Server นะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็มาที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ Microsoft เอส คิว แอล Server นะฮะ กดตรงนี้ครับ Enterprise Manager นะฮะ นี่ครับ ก็เข้านี้เลยครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไปนะฮะไม่ต้องตกใจครับ เพราะมันเป็น มันยังไม่ได้เปิดนะฮะ ก็มันก็จะขึ้นแสดงขึ้นมาว่า เฮ้ย กูยังไม่ได้เปิดนะ เดี๋ยวกูจะเปิดให้มึงเดี๋ยวนี้แหละ แล้วเราก็ต้องรอมัน เอาละครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ ตรง Database นะฮะ กดคลิกขวานะครับ New Data นะฮะ มันจะเป็นสามครั้งนะครับผม นี่ครับ บี เอ็น Game อันหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น บี เอ็น Account นะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็น พี วาย นะฮะ Billing ครับ นี่ครับ พี วาย Billing เสร็จแล้วก็มาทำการ reload กันนะครับผม กดคลิกขวานะครับ All track นะฮะ มาตรง reload database นะครับผม กดตรง from driver นะฮะ select driver นะครับ กด add ครับ แล้วก็เลือก พามันมาตรงที่เราลงเซิร์ฟเวอร์ไว้นะฮะ ตรง ดี บี นะครับผม นี่ครับ ให้ตรงกับที่เราเขียนไว้นะครับ เป็น บี เอ็น Game ก็นี่ครับ Game Account นะฮะ กดโอเคฮะ มาตรงแถบ Option นะครับ กด Force Reload นะฮะ ตรงนี้ครับ ให้เปลี่ยนเป็นที่เดียวกับเราลงเซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับผม ถ้าจะให้ง่ายก็ทำอย่างนี้ครับ นี่ครับ เข้ามาแล้วก็กด Copy ไปเลย นี่ครับ ก๊อป ก๊อปวางเลยครับ มันจะง่ายครับ ไม่ต้องมานั่งเขียนทีละตัวนะฮะ เรียบร้อยครับ ก็กดโอเคครับ ทำอย่างนี้สามรอบนะครับผม อ่า ทำเหมือนกันครับ แต่ว่าอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น อ่า นี่ครับ บี เอ็น Game นะฮะ กด next นะฮะ แล้วก็ Force Reload เหมือนเดิมครับ ก๊อปวางเช่นเดิมนะครับ กดโอเคครับผม แล้วก็นี่ครับอีกอันหนึ่งฮะ นี่ครับเลือก นี่ครับ พี วาย Billing นะครับผม นี่ครับมาที่เดิมเลยนะครับ Force แล้วก็ก๊อปเช่นเดิมนะฮะ เอามาวางเหมือนเดิม พอมันไม่ตรงกันนี่อาจจะมีปัญหาได้นะฮะ โอเคครับ แล้วก็มาทำการ reload กันเรียบร้อยนะฮะ ต่อไปเป็นการ config เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ พี นะครับ ให้มันเป็นแบบ เล่น offline คนเดียวได้นะฮะ มาตรงนี้ครับ Pangya Server List นะฮะ เออผมขอทวนนะฮะ มาตรงนี้ครับ เบียนเกมนะฮะ แล้วก็ Table นะครับผม เลื่อนลงมาหา Pangya Server List นะฮะ กดคลิกขวาครับ แล้วก็ Open Table นะฮะ Return All Round นะฮะ นี่นะครับ เปลี่ยน ไอ พี นะฮะ เป็นที่เรา ใส่ไว้ตอนแรกนะฮะ จาก ในโฟลเดอร์ นั้นนะครับผม เปลี่ยนให้หมดนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนพอร์ตด้วยนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Syringe Server นะครับผม เป็น สองจุดหนึ่งห้า บี นะฮะ ทั้งสามอันนะครับผม เรียบร้อยครับ แล้วก็กดออกไปเลยครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้อีกอันนะครับ Pangya Server Config นะฮะ เปลี่ยนเวอร์ชันเป็นอันเดียวกันนะฮะ สองจุดหนึ่งห้า บี นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นการสมัคร ไอ ดี นะครับผม สำหรับการเล่นคนเดียวนะ มาตรงนี้ครับที่ Pangya Member Info นะครับผม Info ครับ โทษทีครับ พูดผิด แล้วก็ทำการเนี่ยเลื่อนลงมา มันจะมีช่องว่างๆอยู่ช่องหนึ่งก็ใส่ไปครับ อ่า ผมจะยกตัวอย่างของผมนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจครับ password ก็เอาตามสบายนะฮะ แล้วก็มาใส่ช่องหนึ่งตรงนี้ครับ nickname ครับ ใส่แค่นี้ครับผม ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ก็กดออกไปครับ ต่อไปก็เป็นการโกงตังนะครับ โกงยศนะฮะ ก่อนหน้านั้นเราต้องรู้ไอ้นี่นะครับ ยู ไอ ดี นะฮะ ของเราเป็น ยี่สิบเก้า นะครับผม ก็มาตรงนี้ฮะ ปังย่าเอ่อ user นี่ฮะ ตรงนี้ครับ เราก็ใส่ไปครับ ยี่สิบเก้า นะฮะ ตรงนี้ปังย่า ปังอยู่ไหนเออ นี่นะครับ ปังนะฮะ นี่ใส่ไปเวอร์ครับ แสนหนึ่งครับ เกมเลเวลก็สัก สามสิบ พอนะฮะ โอเคครับ ต่อไปเป็นโกงปังนะครับผม มาตรงนี้ครับ พี วาย Billing นะฮะ Table ครับ แล้วก็นี่ฮะ บี เอ็กซ์ User Info นะฮะ ตรงนี้มันจะเยอะนะฮะ ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนกว่ามาถึงตัวเรานะฮะ คือตัวเรานี่จะอยู่แบบตามอักษรข้างหน้านะฮะ ดูตัวอักษรตัวหน้าเป็นหลักนะฮะ ของผมเป็นตัว Z นะฮะ มันก็เลยอยู่ล่างๆหน่อย อยู่ล่างสุดเลยก็ว่าได้นะฮะอ่าถึงแล้วครับผม ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย อ้าว ไม่มีอ่ะ อ๋อ เราต้องใส่ใหม่นี่หว่า เออ เราต้องใส่ใหม่ครับผม พิมพ์เลยครับ นี่ครับ แซกกี้นะฮะ ตรงนี้เป็นจำนวนคุกกี้นะฮะ ผมเป็นห้าหมื่นพอนะฮะ ตรงนี้ใส่เหมือนกันครับ เดี๋ยวนะฮะ ใส่ให้เหมือนกันนะครับ เก้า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  ตรงนี้เป็นศูนย์นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ก็กดออกไป เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เสร็จไปหนึ่งภารกิจนะครับ ต่อไปเป็น เอ่อ ทำการติดต่อกับเครื่องเราเองนะฮะ กดมาตรงนี้ครับ Start นะฮะ Control Panel ครับผม แล้วก็มาตรงนี้ครับ Admin Tool นะฮะ Data Source นะครับผม เป็น System นี่ครับ Add เลยครับ เอส คิว แอล Server นะ Name ก็เป็นที่เรา add มาสามอันนะครับ บี เอ็น Game บี เอ็น Account B พี วาย Billing นะฮะ ตรง Server นี่เขียน หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม โอเคครับ กด next ไปแล้วครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้ตรงกับที่เราเขียนไว้นะฮะ โอเค ทำการ test ก่อนได้นะครับผม ถ้า test ก็ test ผ่านนะครับ เป็น test complete successfully นะฮะ ก็โอเคครับ กดโอเคไปเลย add ใหม่นะ สามรอบทำเหมือนเดิมนะครับผม แต่เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะฮะ โอเค เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นให้เหมือนกันนะฮะ เทสผ่านนะครับผม โอ้ยผิดนะฮะ อันนี้เป็น พี วาย Billing นะครับ โอเค เหมือนกันทุกประการนะฮะ ใช้ได้ครับผม โอเค จบนะครับ ตรงนี้จบไปอีกหนึ่งขั้นนะฮะ ต่อไปก็ถึงตัวเกมนะฮะ ตัวเกมอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ฮะ setup ครับ browse นะฮะ เอาไว้ได้ ผมไว้ได้ C อีกแล้วครับท่าน อ่า ไว้ได้ C นะครับ ได้ C แล้วก็นะฮะ ปังย่าครับผม กด unzip เลยครับ แล้วก็รอมันแตกไฟล์สักครู่ เอาละครับผมก็แตกไฟล์เสร็จแล้วครับ ก็กดโค้ดไปเลยครับ แล้วก็ทำการนี่ครับ Shrink Pack นะฮะ แตกไฟล์มาตรงนี้เลยนะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็ก๊อปตรงนี้ไปนะฮะ ก๊อปไปไว้ที่เราแตกไว้นะฮะ พาละทับไปเลยนะครับผม โอเค ขอจัดเรียงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ปกตินะครับผม กดตรงนี้นะฮะ อัปเดตเวอร์ชันนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะฮะ เปิดล็อกอิน เปิดเกม เปิด อาร์เซิร์ฟเวอร์ เปิด rank เซิร์ฟเวอร์ ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับ แล้วก็เข้าเล่นเกมตรงนี้นะครับ ตัวเข้าเล่นนะฮะ ก็เป็นอันจบนะครับกับการทำ Pangya Offline เล่นคนเดียวนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม